สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อย่าดึงเกม เอฟเฟนแบร์จวกเวียสตัดสินใจนานเกินเรื่องสโมสรใหม่สเตฟาน เอฟเฟนแบร์นะครับตำนานมิดฟิลด์บาเยิร์นมิวนิกได้ออกมาวิจารณ์การตัดสินใจของฟลอเรียนเวียสจอมทัพดาวรุ่งไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่มีแนวโน้มจะย้ายทีมในเร็วๆนี้ว่าใช้เวลาในการตัดสินใจเรื่องสโมสรใหม่นานเกินไปลิเวอร์พูลนะครับได้แสดงความสนใจในตัวดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างชัดเจนและกำลังรอการตัดสินใจของเจ้าตัวแต่คาดว่าเวียสอาจจะยังคงเลือกเล่นฟุตบอลอยู่ในเยอรมันต่อไปโดยอาจจะเป็นการค้าแข่งกับเลเวอร์คูเซ่นหรือย้ายไปไบเยิร์นมิวนิก ขณะเดียวกันหากเวียสตัดสินใจย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกนั้นลิเวอร์พูลจะกลายเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวไปเนื่องจากแมนซิตี้ได้ถอนตัวไปแล้ว และในมุมมองของเอฟเฟนแบร์เชื่อว่าเวียสดึงเกมมากเกินไปซึ่งจะส่งผลเสียต่อทุกฝ่ายอดีตยอดกองกลางเลือดเบียร์กล่าวว่าอนาคตของฟลอเรียนเวียส ยังคงเป็นปริศนา หลังจากมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับการย้ายทีมของเขาตอนแรกก็ดูเหมือนจะย้ายไปไบเยิร์นแต่ล่าสุดมีรายงานว่าแมนซิตี้ได้ร่วมวงการเจรจาอย่างจริงจังเช่นกันรวมถึงเรอัลมาดริดยังคงเป็นเป้าหมายสำคัญที่น่าจับตามองในการย้ายทีมในครั้งนี้ ผมมองว่าการย้ายไปแมนซิตี้หรือเรอัลมาดริดอาจส่งผลดีต่อการพัฒนาอาชีพของเวียสด้วยเพราะสองสโมสรเพิ่งผ่านฤดูกาลที่ไม่ประสบความสำเร็จ และต่างก็กระหายที่จะแสดงศักยภาพอีกครั้งในฤดูกาลหน้าโดยเฉพาะในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งแน่นอนว่าจะมีการลงทุนเสริมทัพอย่างหนัก ทั่วยุโรปเป็นเพียงจุดเดียวที่เวียสยังขาดอยู่เพราะในระดับประเทศเขาประสบความสำเร็จคว้าแชมป์แทบทุกรายการแล้ว น่าเสียดายที่ตอนนี้เรายังไม่ได้รับรู้คำแถลงการชัดเจนจากตัวเขาหรือทีมบริหารเกี่ยวกับแผนอนาคตส่งผลให้สโมสรแฟนบอลและสาธารณชนต่างยังตกอยู่ในความคลุมเครือ เป็นระยะเวลานานซึ่งถือว่าไม่เหมาะสมยิ่งถ้าหากเวียสตัดสินใจไม่ไปไบเยิร์นมิวนิกและหันไปพิจารณาทางเลือกอื่นในช่วงเวลานี้มันอาจถูกตีความหมายได้ว่าเขาเองก็ยังสับสนและไม่แน่ใจกับสิ่งที่ต้องการในอนาคตนี่จึงเป็นคำถามที่ยังตอบไม่ได้ว่าที่แท้จริงแล้วจุดหมายปลายทางต่อไปของเขาคืออะไรกันแน่ การสร้างสถานการณ์ที่คลุมเครือหรือดูเหมือนไม่แน่นอนนั้นย่อมไม่เป็นประโยชน์ต่อใครทั้งนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเขาเองการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนอาจช่วยให้ทุกฝ่ายก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจและสุดท้ายเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาชีวิตของการค้าแข้งของเขาเองมากที่สุดเอฟเฟนแบกกล่าวทิ้งท้าย หงแดงกลางแผนยักษ์สล็อตชี้เป้าโรดริโกแก้โจทย์ ยู ซี แอล เปิดศึกอาร์เซนอลล่าลายเซ็น แปดสิบห้า ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวเตรียมสร้างแรงสั่นสะเทือนในตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้ภายใต้การกุมทีมของกุนซือคนใหม่อาร์เนอร์สล็อตโดยมีเป้าหมายหลักคือการกระชากตัวโรดริโกแนวรุกซูเปอร์สตาร์ของเรอัลมาดริดมาร่วมทีมแอนฟิลด์ด้วยตัวเลขที่คาดการณ์กันว่าจะสูงถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งร้อย ล้านยูโรความเคลื่อนไหวนี้ชัดเจนว่าหงแดงต้องการยกระดับทีมเพื่อกลับไปท้าทายความสำเร็จในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างเต็มตัว แม้ลิเวอร์พูลนะครับจะยังคงมีขุมกำลังที่แข็งแรงแต่การพ่ายแพ้ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งเกมนั้นเปแอสเชมีโอกาสยิงตรงกรอบมากกว่าถึง สิบแปดต่อ สี่ ครั้งสะท้อนเห็นว่าพวกเขายังคงต้องการทีเด็ดเพื่อต่อกรกับทีมระดับท็อปของยุโรปด้วยเหตุนี้อาร์เนอร์สล็อตจึงมองถึงการเสริมความแข็งแกร่งโดยเฉพาะในแนวรุก ชื่อของโรดริโกกลายเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆแล้วทำไมต้องเป็นโรดริโก คำตอบอยู่ที่สถิติอันน่าทึ่งในเกมยุโรปโดยเฉพาะ สิบแปด ประตูที่เขาทำได้ในเกมรอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งมากกว่าผลรวมของดาวรุ่งที่น่าจับตามองอย่างฟลอเรนเวียตและชาบีซิมอนที่ยิงรวมกัน สิบ ประตูเสียอีกแฟนบอลแมนซิตี้และเชลซีพร้อมกับแอตเลติโกมาดริดต่างประจักษ์ถึงพิษสงของเขาในเกมใหญ่มาแล้วอีกทั้งยังเป็นผู้ทำประตูชัยกับเรอัลมาดริดคว้าแชมป์โคปาเดลเรย์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และต่อย้ำความเป็นผู้เล่นเกมตัดสิน สถานการณ์ในถิ่นซานติอาโกเบอร์นาบิวอาจเป็นใจเมื่อมีการย้ายทีมเข้ามาของคีเลียนเอ็มบัปเป้อาจทำให้โอกาสการลงสนามของโรดริโกลดน้อยลงและเปิดทางให้กับราชชุดขาวเรอัลมาดริดพิจารณาข้อเสนออย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลไม่ใช่ทีมเดียวที่จับตามองโดยมีรายงานว่าอาร์เซนอลคู่ปรับร่วมลีกก็พร้อมที่จะเปิดศึกแย่งชิงลายเซ็นดาวเตะชาวบราซิเลียนรายนี้เช่นกันและจากที่สล็อตและมิเกลอาร์เตต้าเพิ่งมีข่าวขับเคี่ยวกันในการคว้าตัวเจ้าเปโดรมาไม่นาน การเสริมทัพของลิเวอร์พูลไม่ได้หยุดแค่แนวรุกมีรายงานว่าพวกเขายังสนใจทุ่มเงินถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เพื่อยกเครื่องแนวรับรวมถึงมองหาตัวแทนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนอย่างเจอร์มี่พิมปงแต่หากพวกเขาสามารถปิดดีลคว้าทั้งโรดริโกและอาจรวมถึงฟลอเรนเวียตมาร่วมทีมได้จริงแนวรุกที่มีโมซาลาห์เป็นแกนหลักจะทวีความอันตรายขึ้นอีกหลายเท่าตัวและนั่นอาจเป็นสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตต้องการเพื่อพาทีมหงแดงกลับสู่เส้นทางการป้องกันแชมป์อย่างเต็มภาคภูมิใจ ด่วนลิเวอร์พูลเดินเกมรุกสื่อสเปนตีข่าวนัดถูกตัวแทนฮูเลียนอัลวาเรสสัปดาห์หน้าชนยักษ์ใหญ่ยุโรปความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวเตรียมเข้าพบกับตัวแทนของฮูเลียนอัลวาเรสกองหน้าแอตเลติโกมาดริดในสัปดาห์หน้าเพื่อหารือเรื่องการย้ายทีมโดยอ้างอิงจากมาติอัส ปาลาซิออสนักข่าวชาวสเปน กระแสข่าวความสนใจของลิเวอร์พูลในตัวฮูเลียนอัลวาเรสกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลกของแอตเลติโกมาดริดกลับมาถูกโหมกระพืออีกครั้งและดูเหมือนจะมีความคืบหน้าสำคัญเมื่อสื่อดังสเปนเปิดเผยว่าสัปดาห์หน้ามีการนัดหมายพูดคุยกันเกิดขึ้น มาติอัส ปาลาซิออสนะครับนักข่าวชาวสเปนรายงานผ่านรายการเอลชิลินกิโตทีวีว่าหงแดงเป็นหนึ่งในสามสโมสรยักษ์ใหญ่ร่วมกับไบเอิร์นมิวนิกอาร์เซนอลที่แสดงความต้องการดาวยิงในวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้โดยระบุว่าตัวแทนของนักเตะมีกำหนดการเข้าพบกันกับทั้งสามสโมสรในสัปดาห์หน้าเพื่อหารือเรื่องสถานการณ์และอนาคตของเขา แม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูตลาดการนักเตะจะเคยระบุว่าข่าวยังไม่เป็นรูปธรรมแต่ก็ยอมรับว่าบอร์ดบริหารของแอนฟิลด์ได้ใส่ชื่ออัลวาเรสเอาไว้ในลิสต์รายชื่อผู้เล่นที่น่าสนใจตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วส่วนทางด้านนิวมิลเลอร์อดีตกองหน้าของลิเวอร์พูลก็เพิ่งออกมาชี้ว่าอัลวาเรสคือหนึ่งในกองหน้าที่จะทำผลงานได้ดีมากภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อต อย่างไรก็ตามนะครับฟุตบอลเอสปาญาตั้งข้อสังเกตว่ายังไม่ชัดเจนว่าอดีตดาวยิงแมนซิตี้สนใจย้ายร่วมทีมใดเป็นพิเศษและหากตัดสินใจอำลาแอตเลติโกมาดริดจริงจุดหมายที่เป็นไปได้มากที่สุดอาจเป็นบาร์เซโลนาประกอบกับความผูกพันเดิมกับแมนซิตี้ทำให้ดีลนี้ถือเป็นความพยายามอย่างกล้าหาญหากลิเวอร์พูลจะเดินหน้าจริงจัง การที่ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกับอัลวาเรสผู้ยิง ยี่สิบเก้า ประตูให้กับแอตเลติโกมาดริดในฤดูกาลที่ผ่านมารวมถึงเป้าหมายอื่นอย่างเบนจามินเชสโกเจมี่ฟิมปงที่ระบุว่าใกล้ที่จะปิดดีลเสร็จสมบูรณ์และการพร้อมทุ่มสถิติสโมสรเพื่อคว้าตัวฟลอเรียนเวียสสะท้อนเห็นถึงความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูลริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ที่ต้องการเสริมทัพอย่างหนักและอาจเป็นการส่งสัญญาณถึงอนาคตของดาร์วินนูเยสที่มีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมเช่นกันแม้ข่าวนี้ยังต้องรอการยืนยันจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือใกล้ชิดสโมสรแต่หากความสนใจในตัวดาวยิงผู้คว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง พัฒนาไปสู่การยื่นข้อเสนอจริงจังนี่อาจเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวการย้ายทีมที่แฟนบอลเดอะเรดต้องจับตามองไม่กระพริบ ตลอดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะฮะ ลิเวอร์พูลเต็งหนึ่งรุกคืบจอคว้าเคอร์เคสแบ็กซ้ายปอนมัดโรมาโนคอนเฟิร์มนะครับ เรามาอัปเดตข่าวของมิลอสเคอร์เคสกันหน่อยนะครับ กระแสข่าวล่าสุดนะครับการเสริมทัพลิเวอร์พูลยังคงร้อนแรงต่อเนื่องล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวระดับที่หนึ่งด้านตลาดการซื้อขายนักเตะออกมาเปิดเผยข้อมูลสำคัญว่าหงส์แดงกำลังเป็นทีมนำในการแข่งขันแย่งลายเซ็นมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติฮังการีในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของบอร์นมัธซึ่งอาจเป็นการเสริมทัพที่ชาญฉลาดอีกครั้งภายใต้การบริหารงานของริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬา โรมาโนยืนยันผ่านพอดแคสต์ Give Me Sport ว่าลิเวอร์พูลกำลังนำหน้าในการแข่งขันโดยมีการติดต่อที่ค่อนข้างเป็นบวกกับเอเย่นต์ของนักเตะ ตัวนักเตะเองกระตือรือร้นที่จะย้ายทีมอย่างมากดังนั้นการพูดคุยจึงเป็นไปในทิศทางที่เชิงบวกเช่นกัน สะท้อนถึงโอกาส ที่สูงที่ดีลนี้จะลุล่วง ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับมีภาษีดีกว่าคู่แข่งอื่นๆก็คือบทบาทของริชาร์ดฮิลซึ่งเคยมีส่วนในการดึงตัวเคอร์เกสไปร่วมทีมปอนมัดในปี สองพันยี่สิบสาม ประกอบกับฟารีรามาดานีเอเย่นต์ของนักเตะก็มีความสัมพันธ์อดีตกับสโมสรลิเวอร์พูลอยู่แล้ว เนื่องจากเป็นตัวแทนของเฟเดริโกเกียซา แม้โรมาโนจะย้ำนะครับว่าดีลนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนสุดท้ายแต่การเจรจาเงื่อนไขสุดตัวมีความคืบหน้าไปมากและมีรายงานว่าการพูดคุยเรื่องค่าตัวระหว่างสองสโมสรได้เริ่มต้นขึ้นแล้วการเดินเกมนี้สอดคล้องกับกลยุทธศาสตร์ของลิเวอร์พูลในตลาดซัมเมอร์ที่ต้องการผู้เล่นพลังหนุ่มที่มีศักยภาพสูงมาเสริมทัพดังนั้นเห็นได้จากความคืบหน้าในดีลของเจเรมี่ฟิมปงและความสนใจในตัวของฟลอเรียนเวียส สไตล์การเล่นที่เปี่ยมไปด้วยพลังงานความเร็วและความเข้าใจในเกมรับของเคอร์เกสถูกมองได้ว่าตอบโจทย์แท็กติกของอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยังลงตัวและจะเข้ามาเพิ่มการแข่งขันในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ปัจจุบันมีแอนดี้โรเบิร์ตสันซึ่งอายุมากขึ้นและกอตตาสมิการที่ฟอร์มยังไม่สม่ำเสมอ การได้ตัวแข้งในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้มาจึงถือว่าเป็นการลงทุนทั้งเพื่อปัจจุบันและอนาคต อย่างไรก็ตามนะครับโรมาโนยังเตือนด้วยว่ามีสโมสรอื่นให้ความสนใจเช่นกันแต่ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะมีความมุ่งมั่นและดำเนินการไปไกลกว่าใครเพื่อนความเด็ดขาดของฮิลส์ในตลาดรอบนี้ถูกจับตามองอย่างมากและจากตลาดรอบก่อนหน้านี้ค่อนข้างเงียบเหงาของลิเวอร์พูลดูว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของสล็อตและฮิลตั้งใจที่จะสร้างทีมให้แข็งแกร่งเพื่อท้าทายความสำเร็จในทันทีนะฮะ ยินดีด้วยซาลาห์ร่วมยินดีหลังอังเก้ปอสเตโกคูพาสเปอร์คว้าแชมป์ยูโรปาลีก โมซาลาห์นะครับดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูล ออกมาร่วมแสดงความยินดีหลังอังเก้ปอสเตโคกลู กุนซือชาวออสเตรเลียพาทีมสเปอร์คว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกมาครอบครองได้สำเร็จนะครับ โดยสเปอร์เอาชนะแมนยูนะครับไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก สองพันยี่ ยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศซึ่งอังเก้ปอสเตคูกูก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์มาครอบครองได้ในการคุมทีมไก่เดือทองเป็นฤดูกาลที่สอง ล่าสุดโมซาลาห์ดาวเตะตัวเก่งของลิเวอร์พูลได้ออกมาร่วมแสดงความยินดีกับอังเก้ปอสเตคูกูที่พาสเปอร์คว้าแชมป์ยูโรปาลีกผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียโดยระบุว่าเขาอังเก้ปอสเตคูกูเคยบอกว่าเขาจะคว้าแชมป์ในปีที่สองที่คุมทีมขอแสดงความยินดีด้วยแม้ว่าสเปอร์นะครับจะรั้งอันดับที่สิบเจ็ดบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแต่จากการที่ทีมไก่เดือทองคว้าแชมป์ยูโรปาลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ได้ทำให้พวกเขาได้ไปลุยตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้านะฮะ คู่หูริมเส้นโรโบสดูดีเทนก่อนแยกทางหงซัมเมอร์นี้ อันดูโรเบร์ตสันนะครับร่ายยาวข้อความสุดซึ้งถึงเทนอเล็กซานเดอร์โอโนหลังเตรียมอำลาลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้โดยยกให้เป็นคู่หูริมเส้นที่ผลักดันกันมาตลอดแปดปีแห่งความทรงจำนะครับ ก็เศร้าจริงๆนะฮะ โรเบร์ตสันกับเทนอเล็กซานเดอร์โนนะฮะเคยสร้างความอันตรายตรงริมเส้นให้กับลิเวอร์พูลได้หลายฤดูกาลจนได้รับการยกย่องว่าเป็นคู่หูในตำแหน่งแบ็คที่โดดเด่นมากๆก่อนที่ฟอร์มของโรเบร์ตสันจะ drop ลงไป ดาวเตะชาวสกอตแลนด์นะครับกล่าวผ่านอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตว่าไอ้น้องรักจะเริ่มยังไงดีเนี่ยเอาเป็นว่ามันนับเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างมากที่ได้เห็นนายเติบโตจากเด็กหนุ่มเป็นชายที่ดีได้ตลอดช่วงแปดปีที่ผ่านมานี้นายได้แชมป์ทุกรายการและสร้างความทรงจำที่ยอดเยี่ยมหลายอย่างขึ้นมาได้ฉันอยากขอบคุณนายที่ช่วยผลักดันฉันไปยังขีดจำกัดใหม่ๆอยู่เสมอรวมถึงการที่สร้างมาตรฐานเอาไว้สูงมากๆจนฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องเดินตามนายให้ได้ ฉันจะคิดถึงนายมากๆเวลาอยู่ในสนามซ้อมและจะยิ่งคิดถึงมากขึ้นไปอีกในสนามแข่งฉันหวังว่านายจะถูกจดจำจากการที่นายทำงานอย่างเต็มที่ให้กับสโมสรแห่งนี้จากช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่นายมอบให้เราและจากผลงานที่นายทำให้กับเราคู่หูริมเส้นที่เตรียมเล่นด้วยกันครั้งสุดท้าย ก็เรียกได้ว่า เศร้าเหมือนกันนะฮะ ก็วัฏจักรของฟุตบอลนะฮะท่านผู้ชมยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นตำนานของลิเวอร์พูลเสมอไป นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ